ฉีดฟิลเลอร์มาจากที่อื่นเนาะแต่ว่าทรงไม่ค่อยชอบใช่ไหมคะเหมือนกับว่าทรงไม่ค่อยสวยจริงๆแนะนำว่าตัวนี้เนี่ยสามารถแก้ไขได้นะคะของที่เราเนี่ยก็คือจะแก้ไขฉีดตกแต่งให้ในส่วนของฟิลเลอร์อีกประมาณแนะนำเพิ่มอีกสิบซีซีนะคะแล้วก็จะตกแต่งตรงบริเวณเนื่องจากน้องชายนะถ้ามีการเบ้ซ้ายนะคะทรงเขาเนี่ยก็จะมีความโดนดันออกมานิดนึงก็จะทำให้ความทรงซ้ายขวาเนี่ยไม่เท่ากันนะคะตรงส่วนนี้แนะนำว่าหลังจากที่ฉีดไปอ่ะจัดทรงให้อยู่ตรงกลางนะคะแล้วพันผ้าเอาไว้อย่างที่หมอแนะนำตัวนี้ทรงจะกลับมาสวยเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ขนาดก็จะใหญ่ขึ้นด้วยอีกค่ะ ก็อาจจะแก้ไขแล้วนะคะเนื่องจากว่าฉีดมาจากที่อื่นเนาะก็คือใช้ตัว Meso Aesthetic หมอก็เลยใช้เป็นฟิลเลอร์เนี่ยชนิดเดิมนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยถามว่าประสิทธิภาพเนี่ยดีที่สุดในท้องตลาดนะคะเพียงแต่ว่าเรื่องของเอ่อการความทรงอะไรเงี้ยคนไข้ตอนแรกยังไม่พอใจเนาะแต่ตอนนี้ได้แก้ไขให้แล้วนะคะฉีดเพิ่มไปทั้งหมดสิบซีซีด้วยกันนะคะเดี๋ยวถามความสัมภาษณ์ความคิดเห็นนิดนึงว่าเห็นแล้วโอเคไหมชอบไหมคะ
โอเคมากเลยครับ
โอเคดีขึ้นอยู่เนาะจากเดิมนะคะ
ครับผม
โอเคก็ดีขึ้นเยอะนะคะก็ดูแล้วก็ถ้าใครฉีดมาแล้วมีปัญหาอยากแก้หรืออยากเพิ่มนะคะแนะนำที่ Jessica Clinic ได้เลยนะคะ